เอานี่เด น้องไม่ได้มาค่ะน้องไม่ได้มาเนาะลูกข่อยไม่ได้มา
หน้าพับได้ยังไงมึงเจ้ากันได
ลูกข่อยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ข่อยพานไปเที่ยวแถวละจังน้อยนี่ สวัสดีค่ะว่าท่านเลิกงานต้องนัดกันไว้แล้วตาตอนนี้ ก็ตื่นอาบน้ำแล้วก็มาเลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปแต่งตัวอีกทีหนึ่งวันนี้5 ทุ่มนะคะ FC มือกองค่ะคุณแอนพี่ปอปาตาโอ้ย เหนื่อยไหมเหนื่อย เจอแสงตลอดเลยตาพี่แอนไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ละตอนนี้ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ไม่ใช่อะไรวันนี้มา sound check เพราะว่า ถ้าพี่บอยมามัน ก็ต้องมาซ้อม แฝดอยู่บ้านจ้า แม่มาทำงานน้องแฝดนะคะ น้องกับอยู่บ้านแกไปแกมาบ่ได้เด้แกไปแกมาน้ำพอน้ำแม่บ่ได้เด้ เราก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ความสะดวกของเราว่าเราจะพาน้องมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่สามารถพาน้องไปในทุกๆที่ ขอบคุณนะคะคนใต้โอ้ยขอบคุณมากๆ ก็อยู่นี่แหละอยู่กันหมดทุกคนทั้งวงค่ะ นะคะ แต่วันนี้เพิ่มเข้ามาก็คือสคริปต์ของพี่บอยแค่นั้นเอง ค่ะแฝดน่ารักมาก ขอบคุณค่ะอีหลี ว่าสิบออ่านอยู่เห็นบ่ได้มันกะ อาจารย์เอกสวัสดีค่ะ อันไปเบิ้งของไม่ยี่แตนกับถามหาพ่อกับแม่ติ เออ พ่อบอยไปไหน
แบ่งเลยปะจ๊ะ
ได้
ลองอยากจะลองใช้พันธุ์
ได้